สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขา1ค่ะ อัญญรินรถไถมือ2ค่ะ 0990694600 นะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะรุ่น L 32 18 ตัว Special ค่ะ คันนี้เป็นรถปีจดทะเบียน 2565 ค่ะลูกค้า สินค้าเกรด A จากทางร้านค่ะลูกค้า รถนี้นะคะสวยมากค่ะ ใช้งานเพียง 99 ชั่วโมงค่ะ สวยฉ่ำๆแบบนี้นะคะ สภาพ 95%นะลูกค้าสวยมากค่ะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเปิดตัวอยู่ที่ราคา 370,000 บาทค่ะลูกค้า 370,000 บาทนะคะ จะได้ใบมีดดานิน่าแล้วก็ผานพรวนนะคะ ลูกค้า ซื้อไปไม่มีผิดหวังแน่นอนใช้ยาวๆลูกค้า สวยมากค่ะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะคะว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 99 ชั่วโมงค่ะ สวยมากค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ ตัว L32 แรงอยู่ณตอนนี้นะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของได้ค่ะ สวยมากสภาพ 95% ใช้แบบยาวๆ คันนี้นะคะบั้นท้ายค่ะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ แน่นอนสภาพ 95% เนี่ยนะคะ โอ้โห เทียบเท่ากับมือหนึ่งได้ลูกค้าประหยัดเงินนะคะ ลูกค้า ราคา 370,000 นะคะ สามารถต่อรองได้ที่เบอร์ 0990694600 สามารถมาดูรถได้นะคะ ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขา1ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ 0990694600 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ